เป็นคุยคู่เพิ่นสิมาเสื่อมกันบ่อุ่นฮะ บ่เสื่อมบ่เสื่อมไปไปคุยมัน
เสื่อมกันอยู่ อยู่บ่ทั้ง อืมอยู่ อยู่อยู่
คุยคู่
คุยนี่งามแท้ อยู่ในดินทรายเนาะโอ้ย มาสิ ตื่นตื่นเอง ไป
ข้างบนข้างบน
โอ้
นาน
ถึงว่ะ ในจุ่มหน่อยเขาก็ว่าเฮ็ดน้ำแกงแหล้ว
ขันนำหาเพิ่นก็เมื่อย นี่ครับสิเห็นขุดขี้โปมมากับหมาน
งูใหญ่ๆนี่เด้อ
ขาสูงจนเทินอยู่แต่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ มึงจูมเพิ่นติล่ะ
ต้นไม้หลายพอ เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พ่อพี่น้อง เปลี่ยนไม้อีกละ มารอกี่โปม ซองให้ปัวขางทางนำ สิมานเพิ่นมานเองดอกครับเฮ็ดปวก ถ่ายฤดูแล้วก็สิหายากแน่ มันก็สิว่ายไปแล้วแหละ มื้อนี้ก็พาพี่น้อง เปลี่ยนไม้จากมันว่าสิไปขุดมันครับมาขุดขี้โปมก่อน <laughs> สามฝนเพิ่น
ฝนเศร้าเนาะ
ฝนเพิ่นหยุดไหมหูเพิ่นก็สิตื่นแน่นะครับ หลุดหลุดพุ่นอ่ะ <laughs> ขุดแต่ลอดน้ำสายทางนี่แหละครับ ขุดง่ายสายทางกลางป่า เขาไปในป่าครับมันก็หากไม้หลายครับบ่ทนน้ำ กดสิบขุมสิบขวยก็สิได้อยู่ดอกจักสอง เปอร์เซ็นต์เพิ่นหน่อย ครับไปลุ้นน้ำกันก็ตะเพียงขยาดมื้อนี้สิหมานทำไดครับ ได้พอขัวพอถอดใหญ่ๆบ่ ได้จักลอย ไปลุ้นกันครับ มีแต่ห้อยเก่าเพิ่นนี่ หลังจากเหือดฝนมาเพิ่นก็เริ่มขึ้นควายใหม่ครับ สายจิโปมเพิ่นหูกันครับ เริ่มเหือดฝนเพิ่นก็เริ่มลั่งเข้าป่าแล้ว ขุดง่ายตื่นน้ำ สายเฮ็ดก็ไปเฮ็ด สายจิโปมก็มาหาขุดจิโปมช่วงนี้ สายขุดมันเพิ่นก็ไปขุดมันครับ ถนัดไผถนัดมัน บางคนมันก็ถนัดทุกทางแต่เพิ่นอยากได้ อันไหนเพิ่นก็ไปตัวนั้นก่อน สายหากินทั้งป่าสายเบ็ดสายทกเบ็ดก็ นี่แหละครับช่วงนี้เขาว่าช่วงน้ำแดงเขาว่า ตกหอดกลางเว้นกลางคืนพู้นแหล้วครับ แถวเขื่อน ฤดูกาลน้ำแดง ใส่ตามทุ่งไร่ทุ่งนากับป่ากำลังกินเบ็ด ลมอวยลมว่อยๆป่าก็เริ่มมาลงหลุมลงหลอบแล้วครับ เหมือนพ่อพี่น้องเปลี่ยนไม้อีกแล้วครับ จากขุดมันมาขุดขี้โปม จับ
ไป
ข้างบนข้างบน
โอ้
นาน
ถึงล่ะ คุยหนิงอ้ำแท้ ดูในดินทรายเนาะโอ้ย มาสิ ตื่นตื่นเอง อืมไปทางพี่ คนคนอีโปมก็หลายเนาะ ถึงแล้ว โอ้ เร็วปันอีโปม
หลังข้างบน
พี่พูด พี่ ดุเทบ่ละแบบนี้ งับ เจอแล้ว
ขุดจิโปมอยู่น้ำทางแนมเขามาคือจังขาวๆพี่น้อง คือส่งดอกเห็ดย่างเขามาซองเบิ่งแม่นอยู่ แต่บ่หัวสิหมูใหญ่หมูน้อยครับ ปลูกน้ำแกงถ่ายฤดูกาลแล้วครับนี่ เดือนตุลาถือว่าถ่ายฤดูกาลแล้วครับมาจ้าอัด สิได้จักดอก <laughs>
หมูใหญ่บ่หมูใหญ่บ่
ดอกคุณก็หลอดลงไปเรื่อยเฮ็ดถ่ายฤดูละ ปลูกน้ำแกงปลูกสายน้ำครับ ซองเขามาเห็นแตะขาส่งคือดอกเห็ดย่างเขามาแม่นอีหลี แต่บ่หัวสิน้อยสิหลาย
อืม ใหญ่จุ่มหน่อยเขาก็ว่าเฮ็ดน้ำแกงแหล้ว
คันนำหาเพิ่นก็เมื่อย นี่ครับสิเห็นขุดขี้โปมมากับหมาน
หมูใหญ่ๆนี่เด้อ
ขาสูงจนเทินอยู่แต่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ มึงตูมเพิ่นติล่ะ
ต้นไม้หลายพอ เนาะ
เดี๋ยวดอกที่แนมเห็นแนมเขามาครับ
ไห ของป่าเพิ่นเนาะ
มันคุยคู่มันสิมาเสื่อมกันบ่อุ่นฮะ บ่เสื่อมบ่เสื่อมบ่ไปคุยมัน
เสื่อมกันอยู่ อยู่บ่ทั้ง อืมอยู่ อยู่อยู่
ขวยคู่
อืมไง เจ้าเพิ่นบ่ตั้ง
เฮ้ย
คนคนบ่เห็น
เจอตัวแล้ว ลูกจะได้ยอดมันของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนเป้าหมาย ขุดขี้โปม ถือว่ายังห่างอยู่ครับ ดินแซะ ขี่รอตามเคยเลาะ เพิ่นยังบ่ทันโกยควยหลายปานใดครับ นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ได้ร้อยกว่าตัว แต่เฮาก็รอไก่อยู่ครับเพราะควายเพิ่นยังน้อยอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับ ส่ำนิ้วมือเลย ตัวใหญ่ตัวอ้วน ถือว่าได้หลายอยู่ครับ ได้ร้อยกว่าอยู่ ขวยเพิ่นยังห่างอยู่ ขุดขี้ปมไปก็เหลือบไปเห็นเห็ดปวก น้อยๆ สิบกว่าดอก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ